Did the world nurture magic? Or did magic create the world? Did the world nurture magic? Or did magic create the world?
มาเรามาดู skin กัน แค่โมเดลในเกมก็สวยแล้วนะครับผม นี่โอ้โห skill หนึ่ง
skill หนึ่งสวย
โอ้ โอ้เสียงเหมือนป๊อปคอร์นเลยนะ
เสียงป๊อปคอร์น
สวยมากนะครับผม
skill สอง
เป็นแนว ดวงดาวนะ นี่แบบ
เฮ้ย
เป็นแผ่นเสียงนะครับผม เอฟเฟกต์เสียงก็จะเหมือนแบบ
เสียงเป็นแบบ
แผ่นเสียงมันแบบมันช็อตนะอืม
เหมือนแผ่นซีดี เหมือนแผ่นแผ่นเล่นเพลง
สวยนะ สวยมาก
อืม
ulti ก็จะมีเสียงเพลงด้วยนะครับเนี่ย
โอ้
เฮ้ย อย่างเท่นะ
ก็จะมีดนตรีนะ
มาดูเลเซอร์กันนะครับผม โอ้โห สะใจอยู่นะ
เฮ้ย
ตอนแรกผมเห็นคนอื่นรีวิวก็แบบ
ยิงแบบสะใจนะ
รู้สึกว่าไม่ค่อยสะใจ แต่พอแบบ พอได้มาสัมผัสเองก็คือแบบ มันยิงออกไปสะใจมากเลยนะ <laughs> ขออีกที ขออีกที
อืม
ชาร์จ ตูม โอ้ย สะใจอยู่ เป็น skin แจกฟรีที่แบบโคตรสวยอะ ดูดิ สวยอะ คือแบบดูแพงเวอร์ ชาร์จตุ้ม ชอบนะครับผม แต่ว่าผมชอบ
อืม
skill หนึ่งสุด และคือแบบโมเดลในเกม รูปโปรไฟล์ก็แบบโห สวยมากนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปรับนะครับผม วันเดียวเท่านั้นนะครับผม วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ผมต้องขอตัวไปนอนก่อนเพราะว่า <laughs> ทนรอมัน <laughs> โอ้โห กว่าจะมาเที่ยงคืนเลยเนาะ